วันนี้ข่าวด่วนข่าวดังกำลังจะเดินทางไปที่บ้านกกอกนะครับ บ้านกกอกอยู่ที่ไหน จังหวัดมุกดาหาร วันนี้ไปกับช่องน้องใหม่ชื่อว่าช่อง
มุกดาหาร ที่เกิดเหตุครับ
ที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุนี่เป็นช่องอะไรอ่ะ
ก็ที่เกิดเหตุทุกสิ่งทุกอย่างใน ประเทศไทยหรือนอกประเทศเลยครับก็อะไรที่แล้วแต่ที่มันเกิดเหตุขึ้นมาเราก็จะเอามาเล่าเอามาทำข่าวเนาะเอามาแลกเปลี่ยนนะครับว่ามันเกิดเหตุอะไรกันบ้างก็จะได้รู้กันนะครับไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอ่านหนังสือพิมพ์เองหรือค้นหาเองเดี๋ยวช่องผมเนี่ยจะสรุปให้ฟัง
แล้วงงไหมที่ข่าวด่วนข่าวดังชวนไปกกอกเนี่ยสงสัยอะไรไหม
ก็สงสัยนะว่ามันมีอะไรที่กกอกเหรอ เลยต้องไปเองนะครับอยากรู้เหมือนกัน
เออ
มันดียังไงอะ
มันดียังไงเหรอ <laughs> เออ
ขอข้อดีก่อนขอข้อดีก่อน
เดี๋ยว ข้อดีใช่ป่ะ เดี๋ยวขอนึกก่อนนะฮะ ว่าทำไมต้องไปอีกใช่ไหมทำไมต้องไปอีกนะฮะ
หลาย หลาย มีหลายข้อใช่ไหม
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
อ่าอ่า
แต่ยังไม่พูดถึงคราวที่แล้วพูดแต่ จุดความผิดหวังใช่ไหมแต่อันเนี้ยอุบไว้นานละนะ
เออ
ให้คนฟังเนี่ยคอยติดตามว่าเราจะพูดเรื่องอะไรจริงๆแล้วมันมีความประทับใจเยอะมากอ่ะ
อืม
อันดับแรก จุดที่ประทับใจก็คือ ตอนแรก เราก็ไม่ได้ติดตามข่าวคราวลุงพลป้าแตนหรอก นะเพราะเราก็ติดตามแต่ข่าวอื่นชอบฟังข่าวกีฬาฟังข่าวบันเทิงไร้สาระไปเรื่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่คราวเนี้ยเนื่องจากว่าก๊อกก๊อกนิวอ่ะรู้จักช่องก๊อกก๊อกนิวปะ
ก็นี่ผมติดตามเพราะว่าผมเห็นเลขจากเขานี่แหละ
ติดตามอยู่ หวยใช่ไหมหวย
หวยผมติดตามเลขจากก๊อกนิวนี่แหละ
ชื่ออะไรนะเจ้าแม่อะไรนะจำได้ปะ
ว่า เจ้าแม่โสระพี
เจ้าแม่โสระพีนะ
อ่าเจ้าแม่โสระพีทำให้เห็นเลขล่าสุดผมก็เห็นนะงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้แหละเห็นอยู่
นั่นแหละก็ก๊อกนิวชวนไปเยี่ยมบ้านจริงๆเป็นเพื่อนกันเราก็ไปเอ้าเจ้าก๊อกนิวบอกว่าเฮ้ยไปบ้านลุงพลกันไปก็ไป <laughs> ตอนแรกก็ไม่คิดอะไร
ใจอันนี้ใจง่ายเนาะชวนไปไปเลย
ใจง่าย ใครชวนไปหมดแหละนะ พอไปจริงๆนะก็ไปเจอเฮ้ยตกใจมาก ทำไมแฟนคลับลุงพลกับป้าแตนเยอะจัง
อ๋อ
เนี้ยสงสัยนะแล้วพอไปจริงๆได้ไปคุยกับแฟนคลับของลุงพลป้าแตนคือทุกคนนิสัยแบบมนุษยสัมพันธ์ดีมากอ่ะ
อืม แสดงว่าอัธยาศัยดี
อัธยาศัยดีแฟนคลับเขาอัธยาศัยดีมาก
อ๋อ
คือทุกคนมาเนี่ยเหมือนกับว่าทุกคนรักแล้วก็ ชื่นชอบในตัวลุงพล เพราะฉะนั้นมีอะไรก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันโอ้ยขนาด
อืม
เราตอนนั้นไปก็หิวหิวเนาะ <laughs> หิวหิวก็มีคนชวนกินส้มตำอะไรเงี้ย
อ่าแสดงว่า ทั้งแฟนคลับแม่ค้าแม่ขายก็ชวนเลยใช่ไหม
ชวนคุยสนุกมาก
อ๋อแสดงว่า friendly มาก
คือเนี่ยแฟนคลับเขา friendly มากและแฟนคลับลุงพลเฮ้ยประทับใจ เฮ้ยเยอะเยอะมาก
อืม
นะทุกคนเหมือนอารมณ์ดีอ่ะเป็นคนอารมณ์ดี
อันนี้ด่านไหนครับเนี่ยอันนี้ด่านไหนด่านออกไหนเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึง
ด่านไหน
ด่านไหนไม่รู้35 บาทเนี่ยนะฮะ เนี่ยใกล้จะลงรังสิตและลำลูกกาโอ้ยเพิ่งออกจากกรุงเทพนะฮะ
เราจะถึงเมื่อไหร่ไม่รู้
ติดงานอยู่ตอนนี้จ่ายค่าทางด่วนก่อนนะฮะจ่ายเสร็จเรียบร้อยเราไม่รู้จะไปถึงตอนไหนสงสัยต้องนอนระหว่างทางนะฮะ
อ่า อ่ะ
ตอนนี้ผ่านด่านมาแล้วเนาะผ่านด่านมาแล้วเอาเมื่อกี้บอกว่าสิ่งที่ประทับใจสิ่งแรกก็คือในเรื่องของแฟนคลับของลุงพลซึ่งมีมากมายมหาศาลเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับ
อืมผมก็เห็นอยู่จากก๊อกก๊อกนิวจากช่องข่าวด่วนข่าวดังผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากถล่มทลายนะ
และ
เดี๋ยวเราจะก็เลยอยากจะมาเห็นบ้างหน้าตาแฟนคลับที่นั่นเป็นยังไงก็เลยต้องตามไป
อืม
ที่บ้านกกกอกด้วยนะครับเนี่ย
คือตอนแรกไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเราต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง
เออเออ ก็เรียกว่าต้องลากมานะฮะต้องลากมาดูนะฮะเพราะว่าตอนแรกข่าวด่วนข่าวดังก็เฉยๆไงแต่พอมาดูแล้วเออประทับใจอ่ะ
<laughs> อ่า อันนี้ขอพูดในนามช่องผมบ้างนะก็คือได้มาเล่าอ่ะข่าวโด่งข่าวดังมาเล่าให้ฟังนะครับว่าอุ้ยมันดีมันดีทั้ง การเดินทางความสวยงามความสนุกแล้วก็ แฟนคลับลุงพลทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยเราก็เลยอยากจะไปเห็นเองบ้างครับก็เลยขออาศัยติดรถมาด้วยนะครับเนี่ย ที่เกิดเหตุก็ต้องไปจัดการ
เดี๋ยว เราจะไปพักที่ไหนนะบ้านก๊อกก๊อกนิวใช่ปะ
มันก็ก๊อกนิว
บ้านก๊อกก๊อกนิวอยู่กาฬสินธุ์นะอ้าวนี่คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของแฟนคลับนะฮะคือมีเยอะแล้วก็
อ่า ครับ
friendly คือเยอะเราไม่คาดฝันว่าเอ๊ะมันจะเป็นถึงขนาดนี้นะฮะ สิ่งที่สอง ที่ประทับใจก็คือวิวข้างทางที่ไปบ้านกกอกเนี่ย
อ่า ต่างจากที่อื่นยังไงครับต่างยังไง
อุ้ย มันชอบอ่ะ มันข้างทางอ่ะจะมีภูเขาสองฝั่งเลยนะฮะ
อ่า
มีเทือกเขาสองฝั่งเลย แล้วก็ขับรถไปนี่ก็ต้นไม้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะครับ
อืม
ต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากแล้วก็วิวทิวทัศน์สวยอ่ะชอบนะฮะ
ไม่แรงใช่ไหมครับ
หน้าแล้งไม่รู้นะต้องไปทดสอบหน้าแล้งอีกทีแต่หน้าเนี้ย
อ่า
ใบไม้ต้นไม้เขียวขจีสวยงามมาก
แต่ตอนนี้ช่วงนี้ผมว่าอากาศน่าจะดีด้วยเพราะว่ากรุงเทพยังหนาวเลยอ่ะ
อ่า
25 องศา27 องศานะครับวันนี้ผมว่าที่นั่นน่าจะเย็นเนาะ
ก็ก๊อกนิวบอกว่าหนาวบอกให้เตรียมเสื้อกันหนาวไปด้วย
อ่า นั่นไงนั่นไงสบายแล้วเราไม่ต้องไปเที่ยวถึงต่างประเทศแล้วเราเที่ยวในบ้านเราก็หนาวได้
อืม เออนั่นแหละแล้วก็บรรยากาศที่สวยและตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวบอกว่ามันมีต้นไม้ก่อนที่จะถึงบ้านกกอกอ่ะมันมีดอกไม้สวยๆอยู่ระหว่างทางนะ
อ๋ออย่างนี้เราต้องแวะใช่ไหมเราต้องไปแวะถ่ายใช่ไหมครับเนี่ยอ่า
เดี๋ยวเราต้องแวะไปถ่ายใช่ใช่ อ่า โอเคนี้ประเด็นที่สองคือทิวทัศน์สวยงามมากนะฮะแล้วทุ่งนานะโอ้โหตอนนี้กำลังสีเหลืองทองอารามเลยนะครับ
อ่า
ตอนนี้ไม่รู้ถ้าเราไปนี่ไม่รู้เขาเกี่ยวข้าวกันหรือยังนะฮะ ต้องรอดู
อืม แล้วอยากรู้ว่าอาหารการกินเป็นไงบ้างครับที่นั่น
เอออันที่สามที่ประทับใจก็คือ
อ่า
เรื่องอาหารการกินโอ้ยเพราะว่า
อ่า
เป็นไงข่าวด่วนข่าวดังก็เป็นคนอีสานอยู่แล้วเนาะ <laughs> เว้าเล่าได้ครับข่าวด่วนข่าวดังเว้าลาวได้นะครับแต่เว้าลาวยังไม่เก่งนะ
<laughs>
<laughs> เว้าลาวยังไม่เก่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารอุ้ยส้มตำอร่อยมากบอกตรงๆประทับใจร้านน้องเปิ้ลนะ
อ่า
น้องเปิ้ลตำอร่อยมาก
อย่างนี้ต้องพาผมไปกินด้วยนะ
อุ้ยต้องกินต้องกินแล้วก็ของ ป้าจำลองก็อร่อยแบบอีสานนะแบบอีสานแท้
ป้าจำลอง เดี๋ยวผมต้องขอจดชื่อไว้ก่อนพี่เปิ้ลใช่ไหมแล้วก็ป้าจำลอง
ๆเจเปิ้ลน้องเปิ้ลน้องเปิ้ล
อาใจเปิ้ลน้องเปิ้ลเนาะ
น้องเปิ้ล
หนึ่งล้านละ
แล้วก็ป้าจำลอง
แล้วป้าจำลองเดี๋ยวผมต้องไปแล้วที่เกิดเหตุต้องไปกินแล้วอย่างเงี้ย
เออเนี่ย เออส้มตำแบบอีสานแท้ๆเลยแซ่บหลายนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีอาหารแบบอุ้ยแบบชาวบ้านอ่ะมีหมักกระบอกด้วยนะหมักกระบอก
หมักกระบอก
บางคนบอกว่ากินแล้วเมา
คือหมักกระบอกก็คือลูกกระบอกที่เอามาคั่ว
ใช่
อ่า
อร่อยอร่อย
อันนี้ผมก็ชอบกินมันจะคล้ายๆถั่วลิสง
ใช่แต่
อัลมอนด์นะอัลมอนด์บ้านเราอัลมอนด์บ้านเรา
ใช่คล้ายๆอัลมอนด์ ถ้าคั่วใหม่ๆนะโอ้โหหอมมาก
<laughs> อ่า
หอมมากมีหมักกระบอกอุ้ยมีปูหินด้วย
ปูหินคือยังไงครับ
ปูหินมันเป็นปูภูเขาอะ ตัวสีดำๆเราเอามานึ่งกินแล้วเอามาย่างเอามาป่นก็ได้นะ
เอามาทำอะไรกินน่ะ อ๋อแสดงว่ามาเสียบไม้ปิ้ง
อ่าบางคนก็เสียบไม้บางคนก็นึ่งแล้วกินเขาเรียกอองปูอ่ะ
อ่องปู
อองไม่ใช่อองอ่องนะอองหรือว่ากระดองปูนั่นแหละภาษาอีสานเขาเรียกออง
อ๋อ อ๋อที่เขาจะเอากระดองปูมาปิ้งก็คือเอาตัวเอามันปูมาใส่ในกระดอง
ได้แล้วก็ข้าวเหนียวจิ้มตรงมันปูอ่ะอร่อยแล้วก็เข้าปากกับอุ้ยอร่อยมาก
อ่า เดี๋ยวอย่างนี้ต้องทำเมนูนี้ผมต้องที่เกิดเหตุต้องไปชิมแล้วต้องหาชิมให้ได้
ใช่ต้องไปชิมเพราะว่าเขาจะมีปูหินมาขาย แล้วก็มีลิ้นฟ้าก็มีเพกา
หมักลิ้นฟ้า
มีอะไรอีกเดี๋ยวนึกก่อนอุ้ยหวายก็มี
หวายที่มันขมๆใช่ไหมครับที่มันมีลูกหวายเหลืองๆ
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
เอามาแกง
หวายนี่คือตอนเด็กๆผมเคยมัดไปขายโรงเรียนประถมเลยอันละบาทจำได้เลยครับมา ผมว่าสมัยนี้หาลูกหวายกินไม่ได้แล้วจริงๆจริงๆหาไม่ได้
หายากหายากหายาก หน่อหวายก็หายาก
เห็นไหมแต่มันมีหนามนะครับ
มีหนาม
มันมีหนามแหลมมากเออ
แล้วก็มีหวายมีอะไรอีก เดี๋ยวขอนึกก่อนหน่อไม้นี่ไม่ต้องพูดถึงมีแน่นอน
เห็ดผมชอบกินเห็ดมีเห็ดอะไรบ้าง
เห็ดมีคราวที่แล้วได้เห็ดบดเห็ดบดเนี่ยเอาไปยำอร่อยมาก
เห็ดบดคือเห็ดอะไรเอ่ย
เห็ดไอ้สีน้ำตาล เข้มๆอ่ะมันจะ เรียกยังไงอ่ะมันออกเขาบอกว่าออกปีละครั้งอ่ะ
อันนี้เห็ด
คนหากินยาก
อันนี้งงเลย ที่เกิดเหตุงงนะครับตอนนี้เห็ดอะไรเห็ดดำๆอ่าผมชอบกินเห็ดอันนี้ครับเห็ดตับเต่ามีไหมครับ
เห็ดปงเห็ดป่ามีหมด ตับเต่าเออไปยังไม่เจอ
เห็ดตับเต่าเห็ดเห็ดขอนเห็ดขอนไม้เห็ด
เห็ดขอนมีนะขาวๆอ่ะ
อร่อยมาก อ่า
เห็ดละโงกเห็ดละโงกเออยังไม่เจอ
เห็ดละโงก
เดี๋ยวนอกจากเห็ดแล้วก็มี
โอ้ดูแล้วถ้าทางที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลย
ใช่ใช่มี
กล้วยล่ะครับวันนี้ผมว่าน่าจะมีกล้วย
โอ้ย กล้วยไม่ต้องพูดถึงใหญ่มาก
เยอะ โอ้โหเดี๋ยวต้องซื้อกลับมากรุงเทพแล้ว
ถูกด้วย
เดี๋ยวต้องเหมามาให้เต็ม
อุ้ยซื้อมาขายดีกว่าได้กำไร
อ่า <laughs> เห็นไหมเดี๋ยวเราต้องไปเหมาหนึ่งเราไปสร้างรายได้ให้กับที่
ได้ค่าน้ำมัน ชุมชนด้วย
ชุมชนด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีเท่าที่ผมเห็นดูจากข่าวดูจากช่องกกอกนิวดูจากช่องต่างๆจากข่าวด่วนข่าวดังนะครับผมหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นนะครับที่เกิดเหตุจึงต้องตามเขาไปด้วยเนี่ยคือหนึ่งอาหารการกินอัธยาศัยแล้วก็สิ่งอย่างหนึ่งคือชุมชนมีรายได้เห็นมีคนขายผ้าด้วย
อ๋อมี
อ่าขายผ้า
แต่อย่าพูดถึงร้านนั้นนะ
อ่าไม่เป็นไร
<laughs> ร้านนั้นเราไม่พูดถึงผ่านไปนะฮะเราไปพูดถึงร้านค้าหน้าบ้านลุงพลเอออันนี้
<laughs>
กี่เรื่องแล้วเนี่ยสามเรื่องแล้วเนาะ
สามเรื่องแล้ว
ต่อไปเรื่องที่สี่ที่ประทับใจก็คือเรื่องเห็นการเติบโตของหมู่บ้านที่นี่เพราะว่า จากหมู่บ้านที่สงบเงียบนะฮะกลายเป็นหมู่บ้านที่เศรษฐกิจ
เชิงท่องเที่ยวฮะอ่า
เจริญเติบโตมีร้านค้ามากมายเลยหน้าบ้านลุงพล นะฮะ
อื
โอ้
ม
กลายเป็นแหล่งหารายได้ของชาวบ้านกกอก นอกจากนั้นก็มีชาวบ้านจากถิ่นอื่นๆนะฮะที่ใกล้เคียงก็มาขายของที่นี่ด้วย
อันนี้อันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก อ๋อ
เศรษฐกิจก็เลยเติบโตขึ้นมาอันนี้ชอบนะเพราะว่ามันทำให้ เกิดการกระจายรายได้ไปยังหมู่บ้านต่างๆด้วย
ผมว่าผมมองว่ายากนะสำหรับที่การจะทำตั้งตลาดขึ้นมาเองหรือ จะทำให้คนอื่นมาซื้อของเราเนี่ยตลาดนัดยังยากเลยครับแต่กรณีนี้ผมว่าคนรวมตัวมาขายของนี่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ใช่ อืมใช่
มันดีมากนะครับ
แล้วบริเวณหน้าบ้านลุงพลอ่ะก็ไม่เสียตังค์ด้วยนะ
มันดีมาก อ่า
ฟรีด้วย
โอ้สุดยอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกตรงๆเลยตลาดเนี้ยเกิดขึ้นเพราะลุงพลจริงๆถ้าไม่มีลุงพลนะตลาดนี้ไม่เกิดแน่นอน
อ่าอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้ลุงพลแล้วแหละ
ใช่ใช่คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า
อ่าแต่เราขอไม่พาดพิงเรื่องคดีหรืออะไรเนาะอันนี้เรามอง
โอ้ยอย่าไปยุ่งไอ้คดีไปปล่อยให้ตำรวจทำไป
อันนี้เรามองในมุมของเออเรามองในมุมของพอลุงพลมีแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดตลาด
อืม
คนรู้จักมากขึ้นเกิดแฟนคลับเกิดการค้าขายเกิดการค้าขายซื้อมาขายไปเนาะอันนี้
เพราะว่าคนแถวนั้นก็บอกคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาฮะที่นี่มันมีอะไรเหรอนี่ขนาดคนท้องถิ่นก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันทำไมคนเยอะแยะขนาดนี้
เออ คือตลาดใหญ่ใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้ผมไม่เคยไปต้อง
ไม่ถึงก็ใหญ่ก็ใหญ่มากเป็นเขาเรียกว่าตลาดน้อยนะแต่ร้านค้าก็เริ่มขยายมากขึ้น
อืม อืม
นะฮะ
มีร้านกาแฟครับผมชอบกินกาแฟ
มีร้านกาแฟร้านหนึ่งชื่อร้านกาแฟกกอกนะฮะ
อ่าเดี๋ยวต้องไปทำการรีวิวให้แล้วร้านนี้เดี๋ยวที่เกิดเหตุจะต้องไปรีวิวกาแฟให้แล้วว่าเมนูอะไรเด็ดนะ
เคยไปกินโอเลี้ยงแล้วโอเคอร่อย
อ่าแสดงว่าโอเคผมกิน
เจ้าของร้านมีช่องด้วยนะชื่อร้านช่องกาแฟกกอกนะ
อ่า
ถ้าใค รอยากจะดูเกี่ยวกับร้านกาแฟกกอกก็เข้าไปที่ช่องร้านกาแฟกกอกนะกาแฟกกอกนะเจ้าของคือชื่อคุณกินะไปอุดหนุนกันได้แล้วก็ไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับ
นั่นไงนั่นไงช่วยโปรโมทกันนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้ สี่เรื่องแล้วใช่ปะ
<laughs> สี่เรื่องแล้วสี่เรื่องแล้ว
เรื่องที่หนึ่งอะไรนะลืม
โอ้ยเราไม่ย้อนละเราไม่ย้อนแล้วเราจำไม่ได้ละเราคุยกัน
สองสามสี่ ประเด็นที่สี่ไปแล้วเรื่องของเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจการค้าขาย
เอาเรื่องที่ห้าที่ประทับใจดีกว่า
ครับ
เรื่องที่ห้าที่ประทับใจก็คือ คนที่เนี่ย จะเทิดทูนลุงพลมาก
อืม
นะบางคนถึงกับพูดว่าลุงพลเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทวดามาเกิด
อื
ลุงพลหล่อเหมือนเทพบุตร
ม
นะฮะ
น่า
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับถ้ามองแล้วอาจจะเป็นเพราะ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า charisma นะก็คือคุณลักษณะส่วนตัวของลุงพลเนี่ยมันทำให้คนอื่นเนี่ย ประทับใจชื่นชอบในตัวลุงพลเพราะเขามีลักษณะพิเศษส่วนตัว ซึ่งตรงนี้ก็พูดยากเนาะ
อืม อันนี้พูดยากพูดยากครับ
นะ พูดยากนะเราการที่เราจะไปชอบใครเนี่ยคนคนนั้นต้องมีลักษณะพิเศษบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ดลใจให้เราไปชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าเฮ้ย ลุงพลต้องมีอะไรพิเศษหลายๆอย่าง เราก็เลยวิเคราะห์ต่อว่าเอ้ยสิ่งที่ลุงพลมีความพิเศษ ก็คือจากที่สัมผัสด้วยตัวเองก็คือหนึ่งความเขาเรียกเป็นมิตรอะ
อืม
คือเวลา แฟนคลับไปหาเนี่ย แม้ว่าลุงพลกำลังยุ่งๆอยู่เขาก็จะปลีกตัวมาถ่ายรูปกับแฟนคลับ
อืมคือไม่หงุดหงิด
ใช่ไหม ไม่หงุดหงิดไม่หงุดหงิด
ไม่รู้สึกมีอารมณ์
เออไม่มี
อ่าก็คือ friendly ก็คือเข้ามาถ่ายรูปทั้งที่ตัวเองก็อาจจะหิวอยู่ยุ่งอยู่นู่นนี่นั่นอยู่ใช่ไหมอ่า
อืม ใช่ใช่
ก็แสดงว่าเป็น
แต่ส่วนตัวแล้วลุงพลเป็นคนพูดน้อยนะไม่ค่อยพูดเยอะ
อ๋อ
ไม่เหมือนข่าวด่วนข่าวดังข่าวด่วนข่าวดังพูดเยอะ
<laughs> คือเขาอาจจะเป็นนิ่งๆหน่อยมาดนิ่งๆ
เขาเป็นคนนิ่งๆ แต่เขาพูดอะไรก็พูด
เป็นคนพูดน้อยอยู่แล้ว
ซึ่งจากเท่าที่ฟังจากแฟนคลับนะที่ชื่นชอบในตัวลุงพลเขาก็บอกว่านะที่ชอบเพราะว่าหนึ่งเขาพูดตรงไปตรงมาสองเขามีความซื่อสัตย์พูดจริงอ่ะพูดจริงใจแบบมีความจริงใจมีความซื่อ
อ่า ส่วนใหญ่เขาสัมผัสกันได้สิ่งอย่างนี้
ใช่เขาสัมผัสตรงนั้นนะฮะ
ใช่ใช่เขาน่าจะ คนเราจะดูรู้นะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจริงใจหรือเสแสร้ง
เฮ้ย อ่า เออแฝะอีกแฝะหน่อย <laughs> แฝะหน่อยไม่เหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
ไม่ อ่าไม่ ไม่ต้องแขวะไม่ต้องแขวะ
ฝั่งหนึ่งไม่รู้เป็นฝั่งไหนนะไปดูกันเองแล้วฮะเราไม่รู้ฝั่งไหนไม่รู้มีกี่ฝั่งเนาะ
<laughs> อ่า อ่า
ส่วนอีกฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ไม่ค่อย
อ่า
friendly กับผู้คนเท่าไหร่เพราะนั้นก็เลยอาจจะดูเงียบเหงานะฮะ
ไม่เป็นไร
แต่ที่บ้านลุงพลป้าแตนนี่โอ้โหสุดยอดนะครับ
เรื่องต่อไปเรื่องต่อไป อันนี้เรื่อง friendly และเรื่องตัวของลุงพลและ
เรื่องตัวของลุงพลและมีลักษณะพิเศษ
อ่า แล้วอะไรอีกครับ
เว้ยอีกเรื่องประทับใจ เจ้านิกกี้
อ่าน้องหมาน้องหมา
<laughs> น้องหมาของลุงพลเหรอ เดี๋ยวเขาดังเป็นคนชอบหมาอยู่แล้วเนาะ
เข้าไปเล่นยังครับ
โอ้ยเล่นแล้วเล่นแล้วนิกกี้
ไม่กัดใช่ไหม
อ๋อมันชอบมาเล่นมันชอบมากัดแขนเล่น
อ่าแสดงว่า
มัน มาหยอกอ่ะมันไม่ได้กัดจริงหรอก
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเป็นหมา friendly ด้วย
มันเป็นหมา friendly แล้วมันเป็นหมา
อ่า
hyper ด้วย <laughs> หมา hyper นี่คือโอ้ยมัน อยู่ไม่สุขอ่ะวิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่โอ้มีพลังเยอะ
เล่น เล่นเล่นแรงอะไรเงี้ย
ไม่ถึงกับแรงแต่มันชอบไปโน่นไปนี่นะฮะ
อ่า ไม่อยู่กับที่
เหมือนมีพลังอ่ะทำโน่นทำนี่นะเออเหมือนลุงพลเลยลุงพลก็ทำโน่นทำนี่ไม่หยุด
อืม
<laughs> เออนี่คล้ายกันเจ้านิกกี้น่ารักมาก เพราะนั้นเนี่ยก็เลยมีแฟนคลับของนิกกี้หลายๆคนติดตามชีวิตของนิกกี้ด้วย
อ๋อ แสดงว่าที่เกิดเหตุจะต้องไปถ่ายทำนิกกี้ด้วยแหละ
เออต้องไปเพราะว่านิกกี้เขามีแฟนคลับของเขาเออ
อ่าเดี๋ยวเหมือนไม่ถึงเดี๋ยวมันไม่ถึง อ่า เดี๋ยวเหมือนไม่ถึงอย่างนี้เดี๋ยวเราช่องผมต้องฝากดูด้วยนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวจะไปดูเจ้านิกกี้ ลงที่ช่องผม
เอาอีกเรื่อง หนึ่ง
อ่า
ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เนี่ยน่ารักน่ารัก
อื
ประทับใจมากเลยไม่ว่าจะเป็นอุ้ยชอบชอบชอบมากคือยายเว
ม
ยายเวเนี่ยพูดสนุกมากคุณยายเวคุณยายเวก็ขายของอยู่ที่ตลาดน้อยลุงพลนี่แหละ
คุณยายเว คุณยายเว ขายอะไรเอ่ย
เออแกก็ขายกล้วยขายของป่าของแกแหละ
อ่าเดี๋ยวคนไปจะต้องไปอุดหนุนยายเว
บางทีก็หน่อไม้ ยายเวนะฮะ คือคุยสนุกอ่ะ เออวันก่อนที่ไปบ้านลุงพลอ่ะ เราก็ไม่ได้กินข้าวเนาะแกก็เตรียมนั่น แกเตรียมก๋วยเตี๋ยวไว้ให้
เขาเตรียมไว้ให้เราเลยเหรอ
ไม่ จริงๆเขาเตรียมไว้เผื่อคนอื่นแหละแต่เราจังหวะที่เราไปพอดีเลยไปเอ้า
<laughs>
ลูกๆมากินข้าวก่อนกินข้าวหรือยังโอ้มีห่วงหาอาทรเราด้วย
อ่า
เราก็เลยกลายเป็นลูกเยเวแล้วตอนเนี้ย
อ่าเดี๋ยวต้องไปหาแม่แล้ว
เดี๋ยวต้องกลับไปหาแม่หน่อย <laughs> ย่าน้องอาชีอะไรเงี้ย
<laughs>
friendly มากนะย่าน้องอาชีก็มีช่อง
อ่า
YouTube ด้วยนะ
อ่าโปรโมทช่องให้หน่อยครับน้องอาชิ
ย่าของน้องอาชี
อ่า
นะ มีใครอีกอ่ะ อุ้ย ยายอุ่นยายอุ่นก็คุยดียายอุ่นน่ารัก ยายอุ่นเนี่ยเวลาให้พรอู้ซึ้งใจมากประทับใจ
อืม อืม
เพราะคราวที่แล้วให้ยายอุ่นเนี่ย ให้พรแฟนคลับของลุงพลที่อยู่ต่างประเทศ
อืม
โอ้โหแกไล่มาเป็นภาษาอีสานแบบเหมือนเป็นกลอนอ่ะจับใจอ่ะฟังแล้วประทับใจ
อืมผมว่าศักดิ์สิทธิ์นะคนรุ่นยายคนรุ่นย่าที่เขาให้พรหรือให้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันดูศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็เรารู้สึกมันรู้สึก
มีใครเอง ใช่
อิ่มบุญ
ปลื้มปริ่มอ่ะ
ปลื้มปิ่มอิ่มบุญแล้วรู้สึกดีมากอ่ะมันเหมือนแบบน้ำทิพย์ชโลมใจต้องใช้คำแบบนี้
แล้วก็มีอีกหลายคนอ่ะโอ้ป้าบัวด้วยป้าบัวนี่จะดูแลเจ้าแม่โสระพี
อ๋อ
ป้าบัวป้าบัวนี่น่ารักนะพูดจา เป็นกุลสตรีนะหน้าของป้าบัวนี่จะ เป็นนางแบบได้เลยอ่ะนะเขามีโหนกแก้มซึ่งเป็นโทนซึ่งสามารถเป็นนางแบบได้ถ้าเขาเป็นสาวๆเนาะ
แสดงว่าสาวๆต้องสวยมาก
เป็นแนวนางแบบอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แนวนางงามนะ แล้วคนที่ช่วยป้าบัวก็จะคือป้าแมวนะฮะชอบไปแซวป้าแมวแล้วแมวแมวแมวใส่
อันนี้ไม่ทราบว่าไปมากี่วันครับเนี่ยรู้จักคนเยอะมาก
เดี๋ยวไป 2-3 วัน
<laughs> เออ
<laughs> แต่รู้จักแม่ค้าทุกร้านละ
นั่นไงเดี๋ยวพาที่เกิดเหตุไปแนะนำหน่อยนะครับ
โอ้ฮะ
ว่าน้องใหม่มาที่นี่อะไรเงี้ยครับ
ต้องไปลุยเอง
<laughs> เดี๋ยวต้องไปสืบเองใช่ไหม
ต้องไปคุยเองนะ เพราะจริตแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่าเห็นไหมแต่ละคนก็ความสนุกความสนานสไตล์ไม่เหมือนกันนะ
โอ้นอกจากนั้นก็ได้คุยกับคุณพ่อสุภาพด้วยนะ
พอสุภาพ
คุณพ่อสุภาพเนี่ยเป็นน้องของพ่อผ่องพ่อผ่องเนี่ยเป็นพ่อของลุงพล
โอ้ พอพานพอพึ่งมาเลยอ่า
เออ คราวนี้พอเราลำดับญาติเนี่ยเราก็เริ่มปวดหัวแล้ว <laughs> ลำดับญาติของไทยเนี่ยงงมาก
อ่า
<laughs> ก็เรียกไม่ถูก ก็คือลุงของลุงพลนั่นเองเนาะ ลุงของลุงพลน่าจะใช่
อ่า อ่า และเรื่องอะไรครับที่ประทับใจอันนี้คนและลุงพลและญาติพี่น้องและ
คนละ เดี๋ยวคนเนี่ยคนที่ไม่ได้พูดถึงนะก็ไม่ต้องน้อยใจนะเพราะว่าตอนนี้
ไปต่อครับ จำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้ทุกคนนะมันเลอะเลือนมันแวบมาแวบไปนะตามอายุขัยของคุณลุง
วิบวับวิบวับ วิบวับวิบวับมาใช่ไหม
<laughs> เรื่อง5เรื่อง6แล้วเนาะ
อ่า
เรื่องคนละคนที่น่ารักเรื่องของลุงพลน้องหมาไปละ
น้องหมาไปแล้วน้องนิกไปละ อาหารไปละ
อาหารก็อร่อย
สิ่งแวดล้อมไปแล้วตลาดไปแล้ว เหลืออะไรอีกครับ
วิวก็สวยนี่ก็ไปละ
อ่า
นะฮะ เดี๋ยวขอนึกก่อน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยที่ผมชอบเรื่องหวยเออ
เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลืมเกือบลืม
ขอถามหน่อยเรื่องหวยเพราะว่างวดก่อนนั้นสองงวดถ้าจะไม่เลขเข้าของแม่โสระพี
เป๊ะเลย
เออแล้วผมก็ไปตามก็ก๊อกนิวเลยแล้วผมก็ไปย้อนดูเฮ้ยมันจริงเออมันจริงมันจริงแล้วงวดล่าสุดเนี้ย
ไอ้ 4707 อ่ะ เห็นอะไรเห็นอะไร
ที่ก๊อกก๊อกนิวเขาไปซูมดูผมก็เห็นในนาทีที่55วินะครับผมเห็นเลข
เลขอะไรเลขอะไรบอกชาวบ้านเขาด้วย
ผมเห็นบอกได้ไหมบอกได้ไหม
บอกเลยเผื่อใครจะไปซื้อ
เผื่อใครไปซื้อเผื่อมีโชคนะอันนี้ผมบอกเลยนะครับผมซื้อแล้วที่เกิดเหตุซื้อแล้ว
ได้เลขอะไรนะ
176ครับที่ผมเห็น3 ตัวตรง
167หรือ 176
176ครับ
176อ่ะ
176ครับย้ำครับ176ครับ
ทำไมเรามองไม่ค่อยเห็นเลขอะไรเลย
เราเห็น176มันจะมีอยู่มุมหนึ่งตรง55วิถ้าคนไม่สังเกตก็อาจจะเห็นเป็น07เหมือนที่ช่องที่คอมเมนต์ของก๊อกก๊อกนิวเห็นก็คือจะเห็น075
อ่า
07อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้แล้วแต่สายตานะครับแต่ผมมั่นใจมากว่าผมเห็น176แล้วผมก็ซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้
นี่แหละก็คือเจ้าแม่โสระพีนะฮะเป็นตะเคียนทองเนาะซึ่งอยู่ที่บ้านลุงพลแล้วก็มีบริวารด้วย
อ่า อืม คือจะบอกว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้อะผมว่าเอ้ยพอไปดูย้อนไปดูเออมันเห็นเลขเหล่านั้นจริงๆในแต่ละช่วงและแต่ละงวด มันออกมาสองงวดแล้วอะมันถูกมันเข้าสองงวดเลยอะ
อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ
จักรยานใช้จักรยาน
ใช้จักรยานในการรับฟังด้วยนะเพราะบางคนก็เห็นไม่เหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
มันเห็นไม่เหมือนกันจริงๆเพราะว่าผมเห็นเลข 7อะชัดๆเลยแล้วก็เห็น6ชัดๆเลยนะครับแล้วก็ ผมว่ามันเห็นอีกเลขคือมันเป็นเลขขีดเลขหนึ่งแต่มันห่างนิดนึงก็เลย
เดี๋ยววันที่เราไปเนี่ยวันที่14เนี่ยจะมีรถแห่มาด้วย
อ่า
ไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาถูกรางวัลได้อะไรไม่รู้เดี๋ยว
อันนี้แห่อะไรครับอ๋อเขามาแก้บนแก้บน
แก้บนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
น่าจะแก้บนถ้า
แล้วก็
ก่อนหวยออกส่วนใหญ่เขาจะแก้บน
มีคนถูกหวย5 ล้าน
ที่เจ้าแม่สารพี
ใช่
สุดๆโอ้โหแสดงว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
เออ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมถูกผมจะไปทำการเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเจ้าแม่สารพีชอบอะไร
แล้วมีงวดหนึ่งที่ออกอ่ะ
สามตัวตรงไหม
ก๊อกก๊อกนิวอ่ะเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลย
อ่า
แต่ก๊อกก๊อกนิวเขาไม่เล่นหวยไง
อ๋อ
แต่คนที่เป็นแฟนคลับของก๊อกก๊อกนิวเขาไปซื้อไงถูกถูกถูก
ถูกใช่ไหม อ่าเดี๋ยวที่เกิดเหตุจะติดตาม หวยให้ด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ใครชอบเล่นหวยต้องมา
โอ้ยใกล้ใกล้วันที่ 16แล้วนี่เนาะ
ติดตามวันจันทร์กับวันจันทร์หน้านู่น
เอ้ยวันจันทร์อ่ะแล้วเราซื้อมั่งดีกว่า
แล้วหวยออกวันจันทร์นะครับมี7นะครับคนนี้ <laughs> แอบอมใบหวยอีกแล้วเราเปลี่ยนช่อง <laughs> เออ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวต้องซื้อมามั่งเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง
อ่า เราจะได้เอาเงินมาทำบุญ
เรื่องความศักดิ์สิทธิ์เนาะนี่ก็เป็นเรื่องของเจ้าแม่โสระพีนะถูกหวยไปหลายคนนะฮะบางคนก็ถูก5
ใช่ใช่
4 5 แสน
5 ล้านเยอะมากนะครับ
เยอะเยอะ
5 ล้านเยอะมากครับอืม แล้วอันนี้เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องผู้คนเรื่องอาหารเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องตลาดเรื่องน้องหมาเรื่องย่ายาย
ตัวลุงพลเอง
แล้วอะไรอีกครับมีอีกไหม
เดี๋ยวนึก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 
<laughs>
อะไรเนาะ
เรื่องอะไร
เดี๋ยวขอนึกก่อน
ความอุดมสมบูรณ์ไหมครับ ของแหล่ง
อันนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมไหมมั้งน่าจะเรื่องเดียวกัน
อ่า
เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนไหม
เท่านี้ก่อนดีกว่า
เออเท่านี้ก่อนตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราถึงสตาร์บัค <laughs> เลยธรรมศาสตร์มาแล้ว
ยังไม่ถึงธรรมศาสตร์
เลย
นี่น
เลยธรรมศาสตร์รังสิตมาแล้วครับ
อ๋อเลยธรรมศาสตร์ไปแล้วนี่นวนครใช่ไหม
เลยธรรมศาสตร์นวนครเลยมอกรุงเทพมาแล้วตอนนี้เลยมอกรุงเทพมาแล้ว
ตอนนี้ 6:12 6 โมงเท่าไหร่ละ
6:10ครับประมาณ
6:10โอ้โหเราจะถึง
6:10 เราเป็นนกขมิ้นครับตอนนี้
เดี๋ยวเราค่ำไหนเรานอนนั่น
ใช่นกขมิ้นนอนไหนค่ำไหนนอนนั่นนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าค่อยๆไปเราไม่รีบ
ไม่รีบเดี๋ยว
แต่พรุ่งนี้ที่แน่ๆเราเจอกันแน่ๆครับที่
บ้านกกอก
ไหนฮะ บ้านกกอกเราเจอกันแน่ๆนะครับ แต่ว่ากี่โมง
เจอกันแน่ๆอาจจะไปถึงสายๆ
กี่โมงเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่า
เพราะว่าเราต้องไปรับก๊อกก๊อกนิวก่อน
ไปคันเดียวกันนะครับ
ใช่
อันนี้ฝากด้วยนะครับยูทูบเบอร์น้องใหม่นะครับ
ช่องอะไรนะ
ที่เกิดเหตุครับ
ที่เกิดเหตุ
ทำไมต้องใช้ชื่อที่เกิดเหตุ ผมมองว่าที่ใช้ชื่อช่องนี้คือจำง่ายๆเลย อะไรที่มันเกิดเหตุในโลกใบเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอามาเล่า
อืม
มันก็คือทุกอย่างมันเกิดเหตุหมดอ่ะ
อ่ะ
มันมีเหตุและมันมีผล ครับประมาณนั้น
โอเคถ้าไงก็ฝากช่อง ที่เกิดเหตุด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องข่าวด่วนข่าวดังด้วยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้านลุงพลครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ